ส่งให้หนิจ้ะวะ
ส่งไอ้เฟิงอ่ะส่งไอ้เฟิงว่าส่งแฟนบ่เฮ้ย
อุ้ย ส่งแฟนส่งแฟนบ่โสดเลยได้
ส่งแฟนโตบ่เฮ้ย เอ้ย
ถอดอะไรเด้อ ไม่มีความหมายอะไรแล้ว
บอกอยู่นะ ข้าวสุกข้างทางพี่น้องเบิ่งแน่น่ะ สีก็สิบ่อยากงามส่ำใดพี่น้องสบายดีเด้อทุกคนกราบทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัตสายกินทุกคน บ่เห็น เปิดไฟนี่ติ คิดฮอดได้เด้นี่ เออ ไฟฟืนก็บ่เปิดเบิ่งแหน่ฮะทุกคน หน้าบ่าวคำใส
สบายดี
เอเป็นจั่งใดไปเที่ยวกรุงเทพนะ บ่
คิดฮอดเมีย
เอ้ยคิดฮอดเมียว่าซั้น มื้อใดมาซะ
หาเงิน ก่อนจั่งได้เมีย
เออ หาเงินก่อนค่ะ อ้าโทรหาบ่อยากรับเนาะไปกรุงเทพกรุงมอน ข้างซ้ายไปนี่แหละห้ามว่างเด้อเดี๋ยวข้อยสิขี่รถเล่นกับอ่า สาวอดิตาสาวปูนาเนาะทุกคน มื้อนี้ได้รถไฟฟ้าอ่าบ่าวอาลันเพิ่นเป็นช่างเนาะขี่ม่วนม่วนคักคักทุกคนแบบ สปีดคักขนาดนั้นก็ขี่เบิ่งแบบฟีลข้างทางเป็นหน้าเขาเนาะกำลังสุกอู้แห้งแห้งโพดล่ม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  ค่อยๆค่อยๆ เฮาก็ยังเป็นไข้อยู่ทุกคนบ่ทันสวงสำขอบคุณทุกคนเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ อากาศมันหนาวอากาศมันเปลี่ยนแต่เราก็ปรับตัวนำบ่ทันนี่นะสาวอริตากับสาวปูขาเคไปก่อนเลย นำหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวเราสิพาไปหาสาวๆเนาะทุกคน ไปกันเลย โอ้ย อ้าว
เอาคันนาให้อาลัน
อ้าว โอ้ว่าสิเปลี่ยนคันนี้สบายดีนะบ่าวอาลันเนาะเป็นอ่า
สบายดีจ้า
องค์นั้นก็เห็นแบบว่า
อิหยังเขาเอิ้นเป็นช่างที่แปลงรถ
ถือเปลี่ยนรถกลางทางถือปุ่นกลางทางเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หมู่บุญรถ เออหมู่อยากเอาคันนั้นไป มันเท่ว่าซั่น
หากจะปะรถใด
ยิงตามเก่าได้
เอา
มันเอาไปง่ายๆนี่
โอ้มันบ่มีกระแจเนาะ
<laughs> บ่
เจ้าคือบ่เฮ็ดใส่ระบบมีกระแจนะ
โอ้ยค่อยสิกล้าหลัก คันเดียวในประเทศลาว
ฮะ
เจ้าคือบ่เฮ็ดใส่ระบบกระแจนะ
มันสอเวลาต้นคมกระแจลมแล้วมันสิเพ
ต้นขมกระแจล้มแล้วมันสิเพ
เออ ต้นหอม
ต้นคุม
ว่าบ่ขอนคือกันเลยนะ
เจ้าเจ้าเว้าอ้ายแล้วเจ้าก็คือกันฮะเนี่ย
ก็ก็เป็นคือกันยังไง
เว้าปีนะจนแบบอยู่น้ำจนเด้อหั่นน่ะจนแบบ
จนเดือ
เออ จนแบบเว้าคือหั่นน่ะ
เขาบอกให้เว่าตัวลอลิงดอเด็ก มันยังรอเล็กอยู่
มันคือกัน
ไปยังไปตลาด
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่ตลาด ไม่มีคนเหรอจ้า
สบายดีไหมเฮ้ยสองหาเด้อเฮ้
สบายดีเด้อสาวปูพีเคเด้อ
ย เออสาวดีจ้า ใส่เสื้อสาพร
ไม่รู้จะเสียวิบากรถที่เหยียบคอมันแบบ
มา
ไป หาขี่รถดินมานี่
มีติ๊กเก้หนึ่งแอลกอฮอล์
ว่าขี่โซ่ไหนก็ ไอ้ตา
ฮะ
ขี่โซ่ไหนก็
ได้ได้ได้รถล่มพอดีเอาไปของหมอเด้อ
เออสิถ่ายคลิปไว้มะ
เอา
เฮาจึงสิหูส่วนต้นปลายสาเหตุเด้อว่าหลุมหยังหยัง
เออ แม่ ปาก อาฝากชื่อแน่จำนั้นก็พอ คอย อ้าวบอก อ้าวเอาแล้วเอาแล้วปู ว้าโดนอีกแห้งแท้
แม่งค่อย
คือถ้าขี่รถเอ็มอืมรถตัวนั้นม่วน ว้าเกือบตายสับสองเนาะเอ้ย เออเกือบตายสับสอง
เฮ้ยหมูแห่งหากะอันนี้
เออ
หมูแห่งหากะ <laughs> หล่นลมเต้าเฮ้ย
เกือบตายสับสองอดิตา เกือบปูตายสับสอง
กูเล่งมาเดียวทืดมาเดียวเดียว
เอาควายแดงเดี๋ยวมันมาขึ้นมันปื๊ดไปบาทเดียว
คอยเลง
เดี๋ยวเขาสิพากันขี่รถติดมานี่ทุกคนกับสาวๆเนาะ
มาแล้วสั่งว่าคนที่ขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย รถก็หลายหลายอาจับใครนี่ใครนี่ จับเอาเบิ่งอาตาสาวพ่อย่าสักบาทเด้อ
เอาเด้อ
อ้าว
ไปที่เฮาค่ะ
เห็นอยู่บ่เด้
จะเบิ่งแห้งบ่แห้งนี่
ฮู้ฮู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สาวอ่อนหนาสาวพรปีวิบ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 วับอยู่มัน ป้าถ้าจนบ่ทันนะ อายุดหยุดเฮ้ย กดหยุด
ระวังเด็กหน่อยเด้อเฮ้ย
ขี่กันเถอะ กล่องเฮาแบบ กลางเว้นก็คือกลางคืนนะกล่องเฮานะ
อุ้ยขนมให้นี่
กินได้ไหมขนมหวาน
มาดินเพื่อน
มามาคนมา
ขนมหวานอาหารเด้อกินน้ำกินในเด้
มาดินเพื่อนสาวอลิตาเนาะ
อ หนังเด้อสิไปเอาสินมาให้เลือกเด้อ หรือสิไปเลือกยี่ห้องบ่
เอ้ยไปเลือกยี่ห้อก็ได้ก็
ห้องยาหกและห้องผู้สาว
สาวบ่ได้มาบ้านเด้
ห้องผู้สาวอย่าหกหน่อยนึง
อืม เอ้ยอะไรนั่น เห็นแบบแบบ เห็นแบบแบบ
ส่งให้หนิจ้ะวะ
ส่งไอ้เฟิงอ่ะ
อุ้ย ยังเห็นอยู่
เฮียอีกแหละ ส่งไอ้เฟิงว่าส่งแฟนบ่เฮ้ย
ส่งแฟนส่งแฟนบ่โสดเลยได้
ส่งแฟนโตบ่เฮ้ย เอ้ยแม่นว่า
เขาว่าโสดเขาสิอยู่ในโหมดหยัง
หมดคนอกหักกว่า
ใส่ได้บ่เลือกเอาไหมเด้อเขาสิแนะนำให้เอาสีฝ่ายเอาเพราะว่าสีนี้มันเย็น
หึ
สีนี้มันเย็นเวลาใส่ไปหันนี่สีแบบสีมันสิอุ่น
เออแบบว่าหน้าหนาวสิบ่มันเย็น
แม่นมันหนาวมันเย็น
เออแล้วก็คิดว่ามันใส่แล้วมันสิวิบวับวิบวับบ่
อ่ะก็เย็นหั่นล่ะวะ
อันนี้มันของสาวอาริต้าทุกคน
ห้องข่อยแต่น้อยจนใหญ่
ไผซื้อให้อันนี้นี่ไผซื้อให้นี่
อันนี้ของเมตา
อ๋อ
ข่าวอันน่ะเด้เท่ากล่องบันมึงคามสัตว์ให้เมตา
เออ สีกล่อง
แม่น
โอ้ตัวนี้บ่ตัวว่าสัตว์เบิดบักหลาย
นี่ตัวนี้ของข่อยตัวนี้เออถอนเอาเงินเลยก่อน
อ้าเฮ้ย
แบบว่ามันหายไปเถอะละใบเลยนะบ่หัวไผเอา
โอ้
ข่อยว่าต้องเป็นน้องเขาแหละ
ก็ว่าแหละมันแบบเป็นบางๆห่างๆสินะอันนี้
อืม เอาเลยก็ทรงนี้กรอบ
ปีใดนี่ซื้อให้ปีกายปีซื่อ
ปีแรกปีแรกเลย
ปีแรกที่คบกัน
แม่นปี
เออปีต่อมาแล้วไปหาสิบ
คบกันเลย ฮะบ่มีไปหาสิบนะปีแรกเลยได้เธอเดียวนี่แหละ
เอา เอา
ปีปีต่อมาก็บ่ได้ได้
ปีต่อมาเป็นเฮาซื้อให้
ปีต่อมาได้โทรศัพท์
เอ้ยใจดีกว่า
ปีบางหลังนี้ เหม็นบ่วะจักได้อีสังเออได้เติมข้าว
เออซื้อคำ
ดิออกมาลูก
ปกติอันนี้มันสี่สิบใบบ่หรือสามใบสามใบเนาะ
สะอันหาแสนได้สอนนี่ค่ะขาเขาเห็ดกับประมาณจะเท่าไหร่หาเขาเห็ดหันสองแสนหานี่แหละ
ห้าแสน ห้าแสนกับ สามใบถูกแล้ว
ทราบไปบ่แต่นี่เงินในนี้มันมีสามแสนหกสิบหรือสามแสนสี่สิบแหละ
โอ้เขาเฮ็ดให้นะเขาเฮ็ดให้สองแสนห้า
ถอดอะไรเด้อไม่มีความหมายอะไรแล้ว
บอกได้บ่ บอกได้บ่
แบบว่า
เพราะว่าอ่าน้องลักไป
อืม
เดี๋ยวอาลันก็หาอีกเฮาบ่ได้ลากก็สิมาโตใส่เฮาวันเฮาลากสิว่า
อันนั้นเคยขอ
เออ
ว่าสิจงไว้เห็นยังอืม
ในซอยนี่วะ เออ
เพิ่นจะขอไปซื้อหมี่
อืม <laughs> เงินอันอันผู้บ่าวให้เพิ่นว่า
อืมโซเอาไว้ก็เอาไว้โซ่หั่นนะ
เออโทษแนวใดเฮ้ยอันอิหยังแย่แมงมุมขึ้นเต็มเบิดแล้วนี่
นั่นแหละแต่โดนแล้วมีแต่ขี้ฝุ่นนั่น
อืมสามปีแล้วบ่
เมียนสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
มันเกิดเขาก็จังสามสี่สี่เถื่อละเอ
นี
๊
่
สองสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกสิบแปดสามสองแสนสาวจากสามแสน
หก
สามแสนหกเหลือแค่นี้ไม่รู้ใครเอาไป
เหลือสองแสนสาว
อืม
<laughs> ไปกะแสนแสนสี่
หายไปเลยเธอละสามพันสามพันอันนั้นเอาไปเอามาเลิกติใส่ปูด้วยซะ
อืม ปูปูคาเค
มาสิจำให้มาเลือกเอาสิน
มันเลือกสิ้นใช้เสือตัวสีหายเสือสีขาวนะเออ
แล้วต้มมูนุงเออสินต้มมูนุงตอนนั้นเด้อยู่บอกของตัวเฮ้ย
โตนั้นคือสิใส่บ่ได้ดอกมันยาวเอาตัวนี้แหละสาวอาริต้าเนาะเพิ่นแกะของขวัญเพิ่นแกะของขวัญ
ไม่ใส่ว่าเสือตัว
ให้รับจ๊ะ
มาก็ได้เฮ้ย
ได้เลยโอ้เขาคิดว่าเพื่อนทางดังน่ะก็แม่นของเจ้าได้อค่ะ
บอกนะ
ฮะ แน่มาทางดังแบบเห็นหลังคาเฮือน
ป้ากุลสตรีขนาด
ตัวสิเอาแบบได้สั่นเฮ้ย
จะว่า
เจ้าสั่นเฮ้ยหมู่ละสูง
การแรกกุลสตรีขนาดเด้อ
เออก็พอดีแต่หนาหนาวเด้
สินนี้หรือสินฝ่ายวะ
จินไฟเนี่ย
ชิ้นฟ้ายมันอุ่นไม่บอกนะ
มันจังอัน มันบาดขาจะได้จินอันนี้ค่ะจินไหมนะ
ตัวหนังเขาลงสินตัวใดตัวนี้บอกว่าว่าแมนตัวนี้อลิตานง
เอาลองลงเบิ่งเด้อเบิ่งตัวนี้
เจ้าหนุ่งสีดำ
นั่นแหละตัวใดวะ
เพราะมันตัวนี้หรือตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ค่ะ ข่อยย้านฮอดดินนมผดปูตัวนี้ค่ะแทกเบิ่ง
หรือตัวนี้
บอตอนนั้นหมูนงไปวัดหั้นนะหมัวของอลิตานงคือกัน
อืม มีแต่ตัวยาวของอาริตา
เออตัวนี้สันแน่นิดนึง
เออตัวนี้ก็สั้นแน่
มาสุดนี้ใครต่อสาวอวบ
เพิ่นใด
นี่
เอาตัวนี้แหละหมูนะ
เท่าไหร่อ่ะ
มีเสือแขนยาวสีขาวบอ
อืมผู้ดีหัดตัดอยู่ค่ะ
นี่ได้นี่ นี่
ค่ะได้มันใหญ่
เลิศเฮ้ย
นี่ นี่ดิ
เป็นได
สาวอวบเลยนี่เขาใส่แล้วมันตึงเหยิงเนาะ
อืม
พอมันตึงเหยิง
แต่ค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดอันตันอยู่
ก็ลองใส่เบิ้งฉันหาเสื้อตัวนั้นก่อน
ป่านนี้แหละมีเงินจักสิซื้อ
เบิ่งนี่ อลิตาว่านอนสามคน
อืม
ก็ส่วนมันก็นอนสามคนเอาตีนลงมา
ผู้ใด
ก็ว่าต่างยังกับตอนเห็นขี้เกียจกันเขียนกับโกสุมจากยังอยากแหย่มันก็สำกัน
เอาตัวนั้นมันสุกเสริญเด้อเฮ้ย
เฮ็ดฉุกเฉินบ่
ดีเด้เฮ้ยเอาไปหลินติวะ
แล้วเอาสิ
อิหยังอะนะ
เนาะ
ก็ยังว่าทันได้ศึกษาที่ว่าอันตัวนี้มันเป็นรถหยังรถหยังว่าสิเขียนไว้หั้นนะ
อืม
ขนมคือขนมแบบมันมีรสขี้มูกรสแบบบ่ดีหั้นนะมีรสดีนำรสบ่ดีนำ
รถน้ำยาล้างจาน
เออคล้ายๆแบบเสียงผู้ใดถูกอิ
เออเสียง
เออ
หยังซี้
โชคเลย
ผู้ใดสิผู้ใดสิถือตัวดีตัวบ่ดีหั้นนะ
แต่ต้องกินให้เบิดหามคายเด้อ
เว้ยขี้ออกมันยังเข้มๆเนาะ
อีเคยกินขี้มูก
อ้าวตอนยังน้อยจะบ่เคยซะ
เอาตอนน้อยบ่เคยแล้ว
อีเคยอยู่
แน่อ้ายผาแต่โม้เฮ้ย
มันหาย
ดีกว่ากินขี้ดังไดขี้ดังมันยังว่าเป็นก้อน โอ้ยบ่เห็นก็บ่หาบ่เอาแล้วก็
เป็นหอเจ้าของเสือด้วยเนาะ
ไอ้อากอยหมู่เก็บเสือไว้เอาไผซะ
บ่แม่น ก็ไอ้เพิ่งหั่นแหละ
อะบ่บ่หรือว่าเฮาเว้าผิดเฮ้ยตกใจแหม
โอ้เขามีแต่ผู้เดียวจ้า
บ่คิดฮอดได้ได้ทักหาโทรหาโมเนตีไอ้เพิ
บ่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 
ง เด้บ่ได้เอาบ่ได้เฮาคุยกับแฟนเฮาว่าไอ้เพิงเด้ไอ้เพิงเด้เด้
เออกระทำผ่านซื้อ
เอ้ย
เบิ่งเสือตั้งแต่อันสาวหนุ่มพู
เอ้ย ของข้อยให้น้องบ่ได้
หุ่นน้อยสำใดจะเบิ่ง คือเห็นตอนเฮียน
ก็ซ้ำนี้ สาวหนุ่ม ผัดว่า ขี้คร้านออกแรงงาน
แม่นคือฮู้วะ
<laughs> ยามออกยามออกแรงงานน่ะไปดี
คือฮู้วะ
โอ้ยข้อยหั้นยามออกแรงงานน่ะถือผ้าถืออิหยังมาได้
ถือผ้าถือหยัง
หากบ่ได้ออกแรงงานเองดอกให้หมู่ยืม
นี่เด้อันผ้าอันที่ว่าอันตอกอันนี้ยังข้อง ตอกอิหยัง
ตะปู
ตอกเสาหลักหัวบ่
หัว
บ่บ่บ่ที่ว่าปลูกปลูก
คอก
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้อิหยังค่ะ
เออคอก
เออตอกหัวตอกคอก
ตอนนั้นเขาเอาไม้ไผ่เด้
อืม
อีซันกะกาวแล้วอีซันก็ไปตอกออกไม้ไผ่ออกเวลาเขาเขาล่องเออเขาล่องอันนั้นพี่ปาดเชส
เออแต่ตอกจั่งซี้เออ ว่าไผไผเฮ็ดนั่นน่ะ
เอาอาจารย์บอกเฮ็ดได้ไหมนางพรวิดา
เออ
ยืนสื่ออยู่
<laughs>
ผู้ดีแหละพากันอุ้มกันมา
คนกระจกโลกเนาะ
ถึงหลายโพดเฮ้ยสงสัยอยู่เฮือนสวน
อืม เฮานั่นถือแต่ผ้าแต่มีดไปจดชื่อแล้วก็ปะให้หมู่ผู้ชายพวกผู้ชายเขาบ่มักถือ
จะสังเกตเคยเอาออกมาให้เจ้าเบิ่งบ่เสื้ออัน ที่ว่าบางๆใหญ่ๆสงสัยอยู่เฮือนสวน
อ้าว
เสื้อแขนยาวสีขาวหมูนะเฮ้ย
สีขาว
เธอไปวัดมื้ออื่นนี่
ไปทุกคน เดี๋ยวเราสิพากันเลือกสิ้นเลือกเสื้อเนาะ
เลือกเขาได้เถื่อ
เหลือกเครื่องเหลือกของก็
สิไปวัดวัด ไปวัดมื้ออื่น
เขาสิเข้าวัดเด้นี่ทุกคน
ที่แรกว่าสิไปอ่าพร้อมกันกับแม่ตาเนาะแต่ว่า หมู่เราน่ะ ย้านกับโก้ เออ สิบ่ใหญ่
หมู่นี่
อืมเสื้อนี่
ใส่สิใส่
มันยาวเออพอดีเด้เข้าวัดเข้าว่า
นิบกระดุมโลด นี่
ดีแล้วเข้าวัดเข้าว่า ไป กินน้ำกินในก่อน
นี่มันกินบ่เฮ้ย
ยังไม่ได้กินเลย
เออยัง
เขาว่าตกกินแต่ดนเลย
ยังยังเฮ้ยยัง เสื้อนะคะ
ตาของก็คือหกใช่ปะ
หมู่อัน อิหยังเกาะ มัดมือศกบ่เขาเอิ้น
คือบ่
เฮาว่า
บ่ใส่บ่ใส่บ่บ่เอาบ่เอาบ่
เฮาว่าบ่เอาบ่เอา บ่เอาเออบัดเดี๋ยวจั่งเอา ใส่เบิ่งเบิ่ง่
อยากให้ลองได้ใส
ใส่เบิ่งเบิ่ง
ใส่เบิ่งคันงามแล้วก็เอาถือไปเลย
ห้าสิบพันห้าสิบพันเพิ่นว่า
คันงามแล้วก็ถือไปเลย
เพิ่นราคายากเราราคาใส่
ใส่ได้อีดอก
เบิ่งดิอาริตาดิบ่เบิ่งบ่ทันอีกติดิเบิ่ง
ขึ้นอยู่
อะกูย
เอาถือขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเพื่อสิไปใส่นั่นน่ะ
ขึ้นได้แล้วนี่คือถอดซ้ำได้เลยดิ
ขายาวเนาะ
ขาสั่นโตละขาหยาเบิ่งนี่ให้ขึ้นซ้ำได้เลยดิ มันสิหอดตีนนุ่มเดี๋ยวนี้นี่
ปาโต
อะก็
ลองใส่กับเสือนี่เบิ้ง
เออ
ลอง
เป็นอีหยังดิ คืออันนั้น
แบบทองเนี่ยแบบทองเนี่ย
แบบนั้น
อย่าให้ตุ้ยกว่านี้เด้อลัดเด้อ
มันหย่อนออกมา
อย่าให้ตุ้ยกว่านี้เด้อ
โมอามีแผนว่าสิลดอยู่
คันเวลารถมันย่วยบ่
เพิ่นว่าดึงขึ้นอีกแน่เพิ่นว่า
คันรถน่ะมันบ่ย่วยบ่
บ่มันก็ลงน้ำ เพราะว่าเฮากะติ่งเด้คันแบบ
เสื้อนี่ลองเบิ่งนี่
โอ้ มันแฮง
ลองลองแต่เฮานี่น่ะ
สิบ่คืออันนั้นล่ะโตแล้วแต้มคิ้วอีใหญ่ๆ
ใครวะอัน
เอ้าโตอันนั้นเด้
น้องพิมพ์บ่
นิ่มมิ่นอิหยังนี่แหละ
เต็มคิวใหญ่ซื้อพิมพ์
บ่แม่นผู้อ่านั่นนะผู้ฮิตๆมึงหนึ่งนี่น่ะ แล้วยังล้างโกงๆเออ
อ๋อเจมิง เจมิง
แล้วล้างโกงๆเป็นเกาะก็ช่างเหมือนกัน หมูอยากคายเสือผาเฮ้ย
เอาเห็นเลยค่ะ เบิ่งเฮาตอนหน่อยทุกคน น่ารักไหม พ่อแอตอนนี้ยังบ่ทันมีอนันต์ตอนนี้
เอาเราอยากเบรกเราอยากจัง
มีพ่อแอเมตาอาริต้าอลิส
คอยคิดว่าผู้ชายนะคะจ้ะ
ข่อยนี่นะ
เออ
ก็คือข่อยหัน
คือผู้ชายนี่
เบิ่งแล้วนี่หมูนุ่งตัวนี้
เออเขาได้เบิ่งสินตัวพนง
บ่หมู่เบิ่งอันนี้จะในหูไก่ไก่
ได้แล้วบ่เฮ้ย
ยังยังเก็บ
เฮ้ย
แกกะเขา
เบิ่งได้นะได้ได้ได้ค่ะวะ เดี๋ยวให้หมูแต่งตัวสไตล์นี่
ไว้ นมออก
เด้เฮ้ย
นี่โอ้ยน่ารักเห็นไหม
เลิศเฮ้ย
คืออีหยังวะ
นี่ นี่งาม
ตัวนี้แล้วมันออกนี่ คือ
เอาเฮาหากกินอิ่มเลย
บ่ทันกินฮอดข้าว
เดี๋ยวยัง เอาเอาไว้
บ่ทันกินฮอดข้าว
เอาไว้เพื่อน่ะเด้เพื่อลดหุ่นเออ
เพื่อจอย
งามได้นี่คอยฮักอาศัยเธอเดียวเสือนี่
โคตรโธ เพิ่นละบากลัวเอามือบ่าเฮา
สุดเดียวอ้าวจะเบิ่ง
ฮะ นี่ลองสติกไว้นี่
เออแล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์
แล้วก็มา มาถูอันกำแพง
แมนแมน งามลัด
บาเพิ่นละกวง
ทุกคนว่างามบ่นี่อลิต้าว่างามนี่ ให้ลัดแต่งตัวสไตล์นี่แน่นี่
คืออันนั้น
ถ้าเพิ่นยังบ่มั่นใจนะหน้าท้อง
คือสาวอเมริกาเนาะว้าย
คันว่าส่งบ่บ่ค่อยได้ใส่ก็ใส่กับส่งยีนอันอื่น
พุ่งออก
เออเอาเสือหันเฮ้ย
ก็ได้เสื้อแบบนี้อ่ะ
ซื้อซื้อเสื้อแถมส่ง
แมน คือเสื้อแถมส่ง
ลดลงดิจ้ะ
ก็ห้าสิบพัน
เอ้าบ่ได้เอาส่งเลยก็ลดลง
โบ ก็เอาไปเป็นสุด
อ่ะก็เหลือสี่สิบจ้ะ
นี่คล้ายๆให้ปูนี่ก็โตหาซิปเสือยังไม่ได้ใส่นะ
เออ
ปูมาก็เอาหาโตปู
อ้าวจะใส่จะใส่เธอหนึ่งเดี๋ยวจะก็ลดลง เออเดี๋ยวหาสิบ
เดี๋ยวซื้อ
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้า
จ้า ลดพันหนึ่งบ่
เด็กยังสีอันเอาสีขาวให้เด็
ลดพันหนึ่งก็
ฮะบัดหมูซื้อน้ำเพิ่นบักอะไรตัวแทมหมูตัวเดียวสองตัว
เอาต้นน้ำมันใหญ่แห้งอะไรนะฮะ
เอาจะแถมนะ สบายตา
เขียดแล้ว
ก็บ่ยอม
ต้นน้ำมันใหญ่แห้งแล้วเขาจะเอาให้จะเบิ่ง
ก็บ่ยอมบ่ดี
ซื้อมาผิดไซส์ อุ้ยลืมแล้ว เอาต่อ
มันแคบมันแคบ
เขาเขียนเนาะเขียนอลิตาเบิ่งติ
มาตอนนะ
หมูเขาซื้อตัวเดียวหนึงแถมสองแถมตัวหนึ่งตัวหนึ่งแถม
ขอแถมหาจะโตมา บ่แม่นบ่
บ่
ตัวหนึ่ง
แม่นตัวนี้ได้
แม่นตัวนี้ให้
ตัว
บ่แม่นบ่
ยืม
ใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้แล้วมันโซ่ค่ะเด้
อ๋อ เออ sorry sorry ซะ
ตัวข่อยเว้าในอันห่านเวียดค่ะเด้ เสือบางๆเขาฮิตกันค่ะเด้
ผู้บ่ได้อยู่มันไปเลือกเสือ
No
บ่
อยู่นำแต่ว่าเพิ่นย้ายไปอยู่
ไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ
แม่นบ่ อืออ้าวขอยผิดเองแหละขอขอโทษซะ
เออ เศร้าน้อยใจแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
เอาถ้าเบิ่งอยู่นอกเนาะ
โอ๊ยขี้เกียจ
หมู่ก็จะเห็นอีสังอยู่
อาลันอาลันซี่
อย่าบูเรน
แน่นี่หันอันนั้น อันนั้นดอกกูหมดเลย
อันนั้นพอเบิ่งกว่าหมู่เบิ่งอาลันแห่งค่ะ
ไอ้นั่นยังคืออาทีบ่
เออ
เออ เนาะ นี่อันนี้ผู้ใดนี่ทุกคนผู้ใดหูคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อนี่ อันนี้บ่มีเขียว
สาวผมสั้นนะฮะเห็นบอกผมข่อยตอนน้อยเขามีโอกาสได้จงยาว
เออ
ไปหาก็มาจงยาวตอนใหญ่นี่แล้ว เป็นเหมือนนะเบิ่งโลดหูปแต่ละหูปนี่
ไปเลย ผมสั่นไปเลย
อันนี้ก็ซาบูไซจะเบิ่งแน่นี่วันนี้ผม
เอ้ยอันนี้อลิส
อลิสยังใส่สินใส่เสือเพราะใส่เกิบผ้าใบ
เออ
อ้าวพี่แบบมาเตอเมริกา
ฟิลเมกาบ่
แต่ว่าผู้นี้นะ คือบ่คือเลยเนาะ
เฮ็ดครูอยู่เว้ย
คืออยู่บ่วะ บ่คือนะ
ต้องเฮ็ดป่าจิ้มลิ้มกว่านั้นอีกเลย
ปากจิ้มลิ้มปากเนี่ยได้เลย
ยังบ่เศร้าอยู่
ปะปะปะ
เบียงส้มผมหันเบียงขายได้ฮะ
เบียงขากับพี่เครื่องหัวพี่เบียงเพิ่น
เออ ใกล้เครื่องอีกพี่แบบแต่พี่มาหาพี่
มุมหน้าห้องน้ำนี่เลยนะไว้สิเห็ดอยู่กับอารันอลิส มุมแบบ
ลูกที่ยังน้อย
สินะ
ไปของกระเพงว้า
แค่นี้ เออหูดังเพิ่น
ก็หันแล้ว
เออบัดใหญ่ขึ้นมาคือว่ามีด่างเนาะ
บ่คือ
นี่นะ
ก็มีคือกัน ผู้ดังแต่ละคนเหรอ
อาลัน
แบบเงื่องๆทั้งด่างเออทั้งดุมเนาะ
เออ
โอ๊ย
บ่ตอนน้อยมันยิ้มบ่เป็นเลยตอนใหญ่เขาหูยิ้มไม่ได้บ่ให้ดังออกบ่ได้ให้ดังปื้นเด้
เออ ยิ้มแบบใดมันงามบ่งามสิบ่
อืม
ทุกคนตอนนี้เราก็สิพากันกลับบ้านสวนเลยเนาะ
หาถุงยางได้นี่
เพราะว่าพากันมาเลือกเครื่องสิไปวัดไปวัดมื้ออื่นเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์มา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 เป็นกำลังใจให้อ่าสาวๆเราแหน่เด้อทุกคนเด้อที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคน
หาถุงยาง
อย่าลืมเบิ่งสองสาวปูพีเคนะเด้อลงคลิปไปยังพันใดฮอดพันซ้ำ
บ่วะ
แฮ่
อ้าว
คลิปลงวังเสาร์นี่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่บ่ฟีดบ่เฟิดหยัง
บ่
ตื่นขึ้นมาเจ็ดโหลด
เขาบัดละคนก็ บ่บัดละก็เขาก็กลับมาเบิ่งของข้อย
อืมฝาก
เออ
ฝากทุกคนเด้
ผู้เขาคาเวียกเนาะ
อ
แม่นของข้อยก็ยังบ่ขึ้นข้อยบ่เคยได้อันนั้นก็
เขาก็บ่เบิ่งอืม ปกติสิฮอดมื้อนะ
ต่ำสุดข้อยห้าหมื่นอื้อ
แต่ว่า
ฝากทุกคนเขาไปเบิ่งคลิปใหม่เฮาในเด้อปล่อยแหละตอน
เดี๋ยวนี้ ห้าพัน
แม่นทุกคน
วังหกโมงเช้าเนาะ
สาวอริตาสาวผมยาวนำในเด้อทุกค
ฝากให้เด้
ฝากเบิ่งสาม
น
อ
คนเฮาเลยเนาะเพราะว่าเฮาสิใช้ชีวิตสามคนเฮาเลยเด้
เออ พุ่นน่ะ
เอา
เพิ่นจะไปหาผัวเลยเด้
คือว่าแล้วใจหับใจเพิ่นบ่อยู่นำเฮาเว้ย
เออปกเอาบ่ได้ห่างกันแบบ เออ คือว่าห่างเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเอาสิเว้า <laughs> เออ
เออไปไทยตอนนั้นห่าง
เออ
สามเดือนพุ่นนะ
แต่ว่าเออ
ไปะปะ
บ๊ายบายทุกคน